พระเจ้าอุดมสิงห์เจ้าเมืองฝาง มีพระมเหสีองค์หนึ่ง ทรงพระสิริโฉมงดงามมาก ในวันหนึ่งหนึ่ง สีผิวของพระนางจะเปลี่ยนไปถึงสามสี คือเวลาเช้า ผิวพรรณของพระนางจะขาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง เวลาเที่ยง สีผิวของพระนางจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อน และเวลาเย็น สีผิวของพระนางจะเปลี่ยนเป็นสีแดงระเรื่อ ซึ่งเป็นที่น่าชวนพิสมัยอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้ พระนางจึงได้พระนามพิเศษว่า พระนางสามผิว จากผิวที่งดงามผุดผ่องของพระมเหสีเจ้าเมืองฝาง ทำให้เป็นข่าวเลื่องลือแพร่ออกไปว่า พระเจ้าฝางนั้นมีพระมเหสีที่งามยิ่งนัก ยากที่จะหาหญิงใดเทียบได้ ซึ่งข่าวนี้ก็ล่วงรู้ถึงหูของพระเจ้าสุทโธธรรมราชา ซึ่งเป็นกษัตริย์ของพม่า พระองค์จึงอยากจะมาดูให้เห็นความจริง จึงได้ปลอมแปลงกายเป็นพ่อค้าต่างแดน นำสินค้ามาจากเมืองตะโก้งหรือเมืองย่างกุ้ง เข้ามาขายยังเมืองฝาง และได้เข้าทูลถวายผ้าเนื้อดีแก่หญิงในเมืองฝาง เพียงเพื่อจะได้ยลโฉมของพระนางสามผิว ว่าจะสวยงามดังคำล่ำลือหรือไม่ เมื่อกษัตริย์เมืองพม่าได้เห็นความงามของนางเท่านั้น ก็เกิดความหลงรักจนไม่อาจจะหักห้ามใจตนเองได้ เมื่อเสด็จมาถึงเมืองอังวะที่ประทับของพระองค์ ทรงคร่ำครวญหาแต่พระนาง ครั้นจะมาสู่ขอพระนาง นางก็มีพระสวามีอยู่แล้ว จึงคิดหาวิธีที่จะช่วงชิงเอาพระนางมาให้ได้ และวิธีที่จะได้พระนางมาก็คือ ต้องทำศึกชิงนาง คิดได้ดังนี้แล้ว พระเจ้าสุทโธธรรมราชากษัตริย์พม่า ก็ตระเตรียมลี้พล ได้นำกองทัพมาทำสงครามกับพระเจ้าฝาง ซึ่งกินเวลาถึง3 ปี จนในที่สุดกองทัพพม่าได้ปิดล้อมเมืองฝางไว้ เพื่อไม่ให้ชาวเมืองได้ออกไปทำมาหากิน ชาวเมืองฝางตกอยู่ในวงล้อมของพม่า มีความอดอยากยากแค้นเสบียงอาหาร เพราะที่มีอยู่ก็หมดไปแล้ว เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น ทั้งพระเจ้าเมืองฝางกับพระนางสามผิว ทรงตระหนักดีว่า สาเหตุมาจากทั้งสองพระองค์ และเพื่อเห็นแก่ชีวิตไพร่ฟ้าของแผ่นดิน และเพื่อยุติปัญหา ทั้งสองพระองค์จึงตัดสินใจแก้ปัญหา ด้วยการชวนกันไปกระโดดลงบ่อซาวา ซึ่งบ่อน้ำนี้มีความลึกถึง 20 วา เพื่อปลงพระชนชีพ และเพื่อรักษาชีวิตชาวเมืองไว้ เมื่อพระเจ้าสุทโธธรรมราชา ยกทัพเข้าเมืองฝางได้ และได้ทราบว่าทั้งพระเจ้าฝางกับพระนางสามผิวกระโดดลงบ่อน้ำสิ้นพระชนม์แล้ว กษัตริย์พม่ามีความเสียใจเป็นอย่างยิ่ง จึงได้ยกทัพกลับพม่า เมื่อศึกสงครามสงบลงแล้ว ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินเห็นว่า เจ้าเมืองและพระมเหสีทรงเสียสละพระชนม์ชีพ เพื่อรักษาเมืองฝางและชีวิตของชาวเมืองไว้ จึงได้สร้างอนุสาวรีย์ทั้งสองพระองค์ไว้ที่บ่อซาวา ซึ่งอยู่หน้าวัดพระบาทอุดม ผู้คนพากันกราบไหว้ ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ปกบ้านคุ้มเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุขตราบจนทุกวันนี้
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ และที่สำคัญกดกระดิ่งปิ๊งๆ เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะ